ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ไม่ครับผม ผลงานขนุนครับ ขนุนเมียด่าครับ หมายก็ ตีเลาะชายถนนครับถนนน้ำท่วมครับ ก็ตีเลาะๆไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เจอ โอเคครับผม เดี๋ยวปลาเก็บก่อนครับ นี้ก็ เหยื่อที่ใช้นะครับขนุนนะครับเอ้ยไอ้จานนะครับ นี่เป็นงายจาบครับสีเขียวนะครับ จับเขียวครับ จากค่ายเมดาครับ ไอ้จ๊าบครับผม นี่ครับฝากผลงานด้วยครับไอ้จ๊าบเมดาครับผม สุดยอด